สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ คุณสำคัญแค่ไหนสำหรับเขา มาดูกันนะคะ มาแอบส่องใจกันดีกว่านะ แอบส่องใจเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะว่า ในใจของเขาเนี่ย คุณสำคัญแค่ไหน มาดูกัน Queen of Wands คุณเป็นคนที่ทรงอิทธิพลในใจเขานะ ใช้คำว่าทรงอิทธิพลเลยนะ คือคุณดูแบบ ดูมีเสน่ห์ ดูมีทำให้เขามีแรงกระตุ้นอะไรบางอย่าง มีแรงบันดาลใจเป็น เป็น great impact ในใจของเขาอะ Nine of Cups ถูกใจเขามาก คุณเป็นคนที่เรียกว่าตรงสเปค หรือว่า เป็นคนที่โดนใจเขาสุดๆอะ โดนใจเขามาก เขาพออกพอใจในตัวคุณมาก เขาชอบคุณมากๆ ได้ดั่งใจเลยอะ เรียกว่าได้ดั่งใจ อย่างที่เคยอยากได้ Four of Swords เป็นเหมือนที่พักใจด้วยนะ เป็นที่พักใจ เป็นคนที่เยียวยา เวลาที่เขาทุกข์ใจ หรือมีเรื่องที่ไม่สบายใจ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาสบายใจได้ เขาอาจจะมาพูดคุยปรับทุกข์ หรือเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆในชีวิตของเขา สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณฟัง ต่อให้คุณช่วยอะไรเขาไม่ได้ แต่คุณอาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้น หรือทำให้เขารู้สึกเหมือน เหมือนคุณเป็นเซฟโซนของเขาอะวันทั้งวันเขาอาจจะเจอเรื่องวุ่นวายมากมาย งานเยอะงานยุ่ง หัวหน้าด่า เพื่อนร่วมงานงี่เง่า อะไรแบบเนี้ย หรือว่าลูกน้องมีปัญหาจุกจิกกวนใจ ปัญหานู่นนี่นั่นรอบตัว แต่พอเขามาเจอคุณมา มาพบเจอมาพูดคุยกับคุณ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาตัดขาดจากโลกภายนอก มันเหมือนเขาได้สงบ ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องแบบอะไรเลย นี่ไง Nine of Pentacles เขาดูสงบเวลาที่นึกถึงคุณ เวลาที่ได้พูดคุยกับคุณ หรือว่าได้อยู่ใกล้คุณ มันเหมือนแบบเป็นช่วงเวลาแห่งการรีแลกซ์ ผ่อนคลาย สบายใจ เหมือนคนคนนี้ที่แบบเขาดูสบายใจ เห็นไหม นั่งจิบไวน์อยู่ในสวน ลมพัดเย็นๆ มีน้องแมวอยู่เคียงข้าง อ่านหนังสือที่ชอบ ดูมีความสุขอะ Nine of Swords คุณมีอิทธิพลต่อจิตใจของเขามาก เป็นคนที่ทำให้เขา ยิ้มได้ หัวเราะได้ มีความสุขได้ แล้วก็ปวดหัว คิดหนักคิดมากได้ วิตกกังวลได้ บอกแล้วว่าคุณเป็นแบบ มีอิทธิพลต่อจิตใจของเขา ทั้ง ทั้ง ทั้งในเรื่องที่ดี ในเรื่องที่แบบ ในด้านของความสุข แล้วก็ในด้านของความทุกข์ ในด้านของความกังวลใจอะไรอย่างเงี้ย คุณทำให้เขากังวลใจได้ ทำให้เขาเครียดได้ ทำให้เขามีความสุขได้ The Tower ถ้าขาดคุณไป มันก็เหมือนอะไรบางอย่างที่ สำคัญได้หายไปจากชีวิตของเขา หรือมันเหมือน Tower ที่พังทลายลงมา เอ้ย คุณมีอิทธิพลต่อจิตใจเขามากจริงๆนะ ทั้งสุขทั้งทุกข์เลย จริงๆ The Tower ขึ้นมายืนยัน มันแบบเป็น พลังทำลายล้างที่มหาศาลมากอะ <laughs> The Chariot บางครั้งคุณก็ทำให้เขาสับสน บางครั้งคุณทำให้เขาสับสน คุณดูมีสองด้าน มีสองมุม สองบุคลิก หรือ คุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกันมากๆ แล้วแบบ เขาได้รู้จักคุณอะเขาเหมือนแบบ ได้เรียนรู้โลกอีกด้านหนึ่ง เพราะเขากับคุณแตกต่างกัน และ บางครั้งเขาก็คิดว่าเขากับคุณไม่น่าจะไปกันได้แต่แต่มันก็ไปกันได้มันก็เข้ากันได้อะไรแบบเนี้ย หลายครั้งที่เขาก็สับสนในความรู้สึกของตัวเองในความแบบว่า กังวลว่าคุณกับเขาอ่ะจะไปต่อกันได้ไหมจะไปด้วยกันได้ไหม แต่ก็อย่างที่บอกว่าคุณสำคัญกับเขามากๆคุณมีอิทธิพลต่อจิตใจเขาคือถ้าเขาขาดคุณไป เขาก็เหมือนกับแบบ ขาดคนสำคัญขาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปอะค่ะ Nine of Swords คุณเหมือนเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญ เป็นแรงผลักดัน ที่สำคัญในชีวิตของเขาอะ เป็นคนที่ทำให้เขามีพลังที่จะต่อสู้ กับสิ่งต่างๆรอบๆตัว อุปสรรคขวากหนามอะไรต่างๆเป็นทั้งแรงบันดาลใจเป็นคนที่รับฟังเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างเป็นคนที่คอยผลักดันคอยสนับสนุน ต่อให้คุณช่วยอะไรไม่ได้อย่างน้อยคุณก็ช่วยรับฟังแล้วเขาก็รู้สึกสบายใจเมื่อเห็นคุณบางคนแค่คุณยิ้ม เขาเห็นคุณยิ้มเขาก็รู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสบายใจ แค่นั้น เหมือนเป็นแบบ ดูดซับพลังงานมาจากคุณได้อะ เพราะฉะนั้น สรุปง่ายๆเลยก็คือคุณมีอิทธิพลต่อจิตใจเขามากๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามเลยว่าคุณสำคัญกับเขาไหมสำคัญค่ะสำคัญมากๆ ถ้าเขาขาดคุณไปเขาจะเป็นยังไง ถ้าเขาขาดคุณไปเขาจะเป็นยังไง เขาจะเสียใจไหมอ่ะ ต้องเสียใจสิ ใช่ไหม ถ้าเขาขาดคุณไป Eight of Swords ถ้าเขาขาดคุณไป เขาก็เหมือนคนตาบอด เหมือนคนที่ หาทางออกไม่เจอเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยเหมือนกัน Four of Pentacles เขาถึงไม่อยากจะเสียคุณไปเลย เขาอยากจะเก็บคุณเอาไว้เหมือนเป็นสมบัติล้ำค่าของเขาไม่อยากให้ใครมายุ่งไม่อยากให้ใครมาแตะต้อง อยากเก็บคุณเอาไว้ในห้องลับ อุ๊ย แป๊บนึงนะคะไพ่หล่น Eight of Swords ผู้อ่านรู้สึกว่า เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปอะค่ะ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเสียคุณไปไม่ได้ เขา เขาไม่อยากปล่อยมือจากคุณไป เขามืดมนหมดหนทางเลย ถ้าแค่คิดว่าถ้าไม่มีคุณอยู่ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำยังไง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาจะทำได้ในตอนนี้ก็คือพยายามรักษาคุณเอาไว้ ไม่ปล่อยคุณไป ไม่ให้คุณไปจากเขา อืม คุณสำคัญแค่ไหนสำหรับเขา Cassette Boat Hammer คุณกับเขาอะต่อให้จะมีปัญหาอะไรกันยังไง ก็จะต้องมีการกลับมาปรับความเข้าใจ มีการซ่อมแซมความรู้สึก คือกลับมาเริ่มใหม่ กลับมา กลับมาแก้ไขกันตลอด เลิกกันแบบจริงๆจังๆไม่ได้สักที เพราะมันก็ไม่รู้ว่าคุณ คุณตัดเขาขาดไหม แต่เขาอะฝ่ายเขาอะตัด ตัดคุณไม่ขาด อืม แล้วก็ถ้าคุณกับเขาเคยมีปัญหากัน เคยเลิกกัน เคยมีช่วงที่ห่างหายกันไป เขาคิดถึงคุณตลอด แม้แต่ตอนที่คบหากันอยู่เนี่ย เขาก็คิดถึงคุณ เวลาไม่ได้เจอ เขาก็คิดถึงเรื่องราวของคุณ เขาอาจจะแบบไปเจออะไรที่คุณชอบ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณอะ เช่นสมมุติว่า เอ่อ คุณชอบดื่มคาปูชิโน่ แล้วเขาไปร้านกาแฟ เขาเห็นคาปูชิโน่ เขาก็นึกถึงคุณ อะไรแบบเนี้ย หรือคุณอาจจะชอบกินขนมอะไรบางอย่าง แล้วเขาไปเห็นคนอื่นกิน เขาก็นึกถึงคุณ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคุณ เมื่อเขาต้องไปเจอในชีวิตประจำวันของเขาอะ ไปเห็นอะไรที่ ที่มีความเกี่ยวข้องแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็นึกถึงคุณได้ หรืออาจจะมีคำพูดอะไรที่คุณเคยพูดกับเขา แล้วอยู่ๆเขาไปได้ยินบางประโยคบางคำที่คุณเคยพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็นึกถึงคุณได้ อืม อารมณ์ประมาณนั้น แบบนึกถึงอยู่ตลอดเวลา นึกถึงเรื่องเก่าๆ มันเหมือนแบบว่าเรื่องของคุณอะวนเวียนอยู่ในหัวของเขา อยู่ตลอดนะคะ แล้วเขาก็ถ้าคุณกับเขามีการห่างหายหรือว่าแยกทางกันนิ่งเงียบใส่กัน คือเดี๋ยวก็วนกลับมานะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมา เขาจะต้องติดต่อมาหรือว่า เอ่อ พยายามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ โอเคนะคะ สรุปคุณสำคัญแค่ไหนสำหรับเขาสำคัญมากๆ มีอิทธิพลต่อจิตใจเขามากๆนะคะ อืม ก็ยินดีด้วยนะคะ คุณเป็นคนสำคัญของเขา โอเค ก็วันนี้ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ